ชนคุณฟังที่เคารพทั้งหลาย วันนี้เข้าช้าไปสิบนาที แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเจาะเกาะความจริงกับเทิดเกียรติ ทรงบรรพตนะฮะ วันนี้อภิปรายนอกสภา มันเข้าช้า แล้วเวลาส่งซิกกับน้องเขาเราไม่เข้าใจไง เขาจะไปห่วงอะไรวิทยุวิทยุมันก็ไปของมันตามระบบนั่นแหละห่วงของเราเนี่ยเราจะเข้ารายการ โอเควันนี้เข้าช้า หลายสิ่งหลายอย่างประกอบกัน ไม่เป็นไรฮะ ผิดเวลาไปสิบนาทีแทนที่จะเข้าแปดโมงสามสิบกลายเป็นแปดโมงสี่สิบ แล้วเดี๋ยวก็ไปเข้าเวลาของเราเหมือนเดิมนะ ภาคของรายการเจาะเกาะอาเซียน เข้าเวลาเก้าโมงสามสิบเหมือนเดิมครับเอามาวันนี้เข้ามาแล้วก็พูดคุยเลยเดินหน้าต่อไม่เสียเวลากับรัฐบาลโอ้เดี๋ยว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 นี่อารมณ์ขึ้นแล้วก็จะซัดรัฐบาลอีกแล้วแหละ ไอ้เรื่องโควิดนี่แหละ เดี๋ยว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  นะฮะ วันนี้ จะใช้เวลาพูดไม่นานสิบนาทีสิบกว่านาทีพอเลย เรื่องของเรื่องมันก็คือว่า วันนี้โควิดมันหนักหนาสาหัสประเทศไทย มันเอาไม่อยู่ฮะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมไม่มี ความสามารถในการบริหารจัดการองค์กรสื่อสร้างสรรค์ป้องกันการเอาเปรียบสังคมผมลาออกเลยผมไม่ทนหน้าด้านอยู่ให้บรรดานักข่าวมันด่าหัวหรอก จริงๆ และไอ้พวกคนที่มันเคยโกงเนี่ยมันก็จะติดนิสัยโกงไปทุกเรื่องทุกดอกทุกช็อต แม้แต่เรื่องวัคซีนก็ยังจะโกงอีกเหรอ เห็นประชาชนเป็นผักเป็นปลาหรือไง มือใครยาวสาวได้สาวเอา เห็นประชาชนมันโง่เง่าเต่าตุ่นขนาดนั้นเหรอ กินคอมมิชชั่นได้กินกินเงินทอนได้กินกิน ไอ้ที่ผมพูดนี่ก็ไอ้พวกขี้โกง แต่ใครที่ไม่โกงขอให้มันเจริญก้าวหน้า ถ้าเป็นพรรคการเมืองที่ไม่โกงก็ขอให้ได้คะแนนมากขึ้นในสมัยหน้าแต่ถ้ามันโกงขอให้ลดลงลดลงลดลง ไม่ได้เจาะจงว่าใครโกง สิ่งหนึ่ง ที่เรามีเวลาเนี่ยนอนดูคลิป นอนดูข่าวเช็คยอดผู้เสียชีวิตเช็คยอดผู้ที่กำลังเจ็บป่วยอะไรก็มีอะไรเห็นแล้วสงสารประชาชนคนไทย บางคนอยากกลับบ้านใจจะขาด กลับไม่ได้ติดต่อไปหาหมอหมอไม่รับ ติดต่อไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลบอกเตียงยังไม่ว่าง นี่นี่ต้องให้ประชาชนนอนรอวันตายอยู่ที่ห้องพักเหรอ ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีแล้วแนวหน้าที่เขาอยู่แนวหน้าคือพวก เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกันเรื่องการ พยาบาลเรื่องการดูแลรักษาทั้งระวังป้องกันและรักษา น่าเห็นใจเขา ถ้าเป็นทหาร เขาจะมีพสรพอพานสอเสือรอเรือย่อมาจากเพิ่มสู้รบ ไปรบเวียดนามกลับมาก็ได้พสรไปรบลาวกลับมาก็ได้พสร อยู่ตามแนวชายแดนขอบเขตเขตชายแดนถึงปีก็ได้พสร ไปอยู่สามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครบปีก็ได้พสร คือเพิ่มสู้รบ ได้เป็นรายเดือน เขาก็มีงบประมาณผูกพันของกระทรวงกลาโหม ผมก็เลยอยากจะเรียกร้อง ให้นักรบสีขาว ของพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแล้วตายไปแล้วก็หลายคนด้วย นางพยาบาลตาย ให้เห็นเห็นเลย อย่าว่าแต่นางพยาบาลเลยหมอก็มีที่ เสียชีวิตเพราะเจ้าโควิดเพราะอยู่ในอันดาดูด่านหน้า ทำอย่างไรทำอย่างไรนี่ผมพูดให้ข้อคิดเฉยๆทำอย่างไรจะให้คนเหล่านี้ มีพสรเหมือนทหารที่อยู่ตามชายแดนแต่ไปรบ ไปรบต่างประเทศเวียดนามก็ยังได้พสรไปรบเกาหลี กองพันพยัคฆ์น้อยก็ได้ได้พสรไปรบลาวทหารรับจ้างก็ได้พสร สมัยกองพลเก้าสามไปช่วยมง นายพลวังเปา ยังได้พสร แต่นักรบ สีขาว นักรบชุดขาวในประเทศ เราควรจะเพิ่มเงินให้เขาเป็นพสร ไม่ใช่เพิ่มเฉพาะหน้าเฉพาะกิจ ให้เฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นเท่านี้ คุณต้องให้ไปตลอดเลย ถ้าความคิดคุณเทิดเกียรติเขาคือการเพิ่มสู้รบให้เขาเขารบกับ ไวรัสมรณะข้าศึกที่ไม่มีตัวตน ข้าศึกที่ไม่ได้บินมาเหมือนกับสงครามโลก เป็นข้าศึกที่ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีรสไม่มีกลิ่นไม่มีสี แต่ถ้ามันเข้าร่างกายมนุษย์ได้ ไม่เหลือไม่รอด จอดลูกเดียว แต่มันเข้าปอดได้ตายไวที่สุดเร็วที่สุด ท่านทั้งหลาย ฉุกคิดให้ดี วันนี้ที่เราต้องห่วงหาอาทรให้มากที่สุด ก็คือบรรดานักรบสีขาว เจ้าหน้าที่นะผมหมายถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลเป็นเอด เอดคือชุดสีเหลืองใช่ไหม เจ้าหน้าที่พนักงานธุรการต่างๆแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เข็นเปล ที่อยู่ในโรงพยาบาลโรงหมอ ต้องให้เขาให้หมด รวมไปถึงอสมอสมที่อยู่ตามหมู่บ้านอยู่ตามชุมชนมีเสียชีวิตตายไปแล้วคนเมื่อวานนี้ เขาได้อะไรครับ ได้แค่เดือนละพันเนี่ยเหรอ ที่ผ่านมาเงินค่าตอบแทนแค่นั้นเอาชีวิตไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่พอสรเพิ่มสู้รบควรจะมีเขาเป็นรายเดือน ตอนนี้กำลังพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีอยู่ ตัดลบงบประมาณ เอาไปเพิ่มให้ตรงนี้หน่อยดิ แล้วก็เป็นตีเป็นงบผูกพันเพราะอสรต้องได้ทุกเดือนไปตลอดกาล จนกว่าจะสิ้นชีวิตก็ต้องทำเป็นงบผูกพัน แต่ละปีต้องมีงบรัฐบาลไหนมาก็ช่างคุณจะมาตัดงบนี้ไม่ได้คุณต้องมีงบนี้อยู่ตลอด ผมเห็นใจนะคุณหมอเห็นใจนางพยาบาล เห็นใจผู้ช่วยพยาบาลเอเห็นใจเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องราวการระวังป้องกันโควิด สิบเก้า และ ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นอกจากระวังป้องกันแล้วยังต้องรักษา ที่คนเราบอกปินปัวปินปัว เห็นใจ เห็นใจเฉยๆไม่ได้ เราเป็นสื่อมวลชนก็ออกมาพูดพูดเพื่ออะไร เพื่อให้รัฐบาลฝ่ายบริหารฝ่ายปกครองคุณได้ยินกันบ้าง คุณเอาไปถลุงอย่างอื่นไปถลุงได้เป็นหมื่นล้านแสนล้าน ไปซื้ออาวุธ ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำเรือดำน้ำรถถังหรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด วันนี้เรากำลังสู้โควิด สงครามไวรัสมรณะ เป็นสงครามโลกครั้งที่สาม ที่สู้กับข้าศึกแบบไม่มีตัวไม่มีตน เพราะนั้นคนสำคัญที่สุดนักรบแนวหน้าจริงๆก็คือนักรบสีขาว ต้องเห็นใจคนเหล่านี้ ต้องช่วยคนเหล่านี้ งบประมาณของแผ่นดินมีทุ่มเทเข้าไป ไอ้ตรงเนี้ยแต่อย่ามาแอบกินอีก ค่าหัวคิว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก อิ่มเป็นนะบ้าง จะไม่ตายหรือยังไง ตายแล้วมันก็เอาอะไรไปไม่ได้ กินบ้านโกงเมืองแล้วได้ดิบได้ดีผมก็ยอมใจนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกใบนี้ ทำไมไม่ลงโทษไม่ลงทันไอ้พวกทุจริตคอร์รัปชันโกงกินบ้านเมืองบ้าง ทำไมไอ้คนมุ่งมั่นในการทำความดีช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กินโอดกินอยาก แทบจะกระอักเลือดแต่ละวันแต่ละเดือนเดือนชนเดือนบางเดือนไม่ชนเดือน ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยบ้างนะ ทำไมไปช่วยแต่พวกขี้โกง โกงได้โกงดีรวยเอารวยเอา เราจะทำยังไงกับพี่น้อง สื่อมวลชนก็ทำได้แค่นี้ฮะ ก็คือพูดพูดได้แค่นี้ พูดไปว่าไป บางครั้งก็เหมือนเป่าปี่ใส่หูควายนะ ท่านทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉาน ที่ฉลาดที่สุด ในโลกใบนี้ คือลิง ลิงชิมแปนซี ไอ้นี่ฉลาดใกล้เคียงมนุษย์มากเลย แต่มนุษย์เนี่ยเรียกตัวเองว่าสัตว์ประเสริฐไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน พูดกันรู้เรื่อง แต่ลิง ชิมแปนซี เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่มันฉลาดพอๆกับมนุษย์แต่มันไม่มีนิสัยขี้โกง มนุษย์นี่มันฉลาดแกมโกงบางคนนะฮะบางตนบางตัวบางมนุษย์ ไม่ได้รวมถึงมนุษย์ทั้งหมด โดยเฉพาะมนุษย์ที่มีอาชีพในการไปจากการเลือกของผู้แทนราษฎรไปจากการเลือกของประชาชน เงินงบประมาณของแผ่นดินนี่มาจากไหนมาจากพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศ มาจากข้าราชการด้วยไหมใช่ แต่บนพื้นฐานเงินเดือนของข้าราชการที่นำมาเสียภาษีในบางส่วน ตามที่จะทางรัฐบาลได้กำหนด เงินเดือนของข้าราชการก็คือมาจากภาษีของประชาชน แล้วข้าราชการเขาก็เสียภาษีเหมือนกัน แต่เป็นภาษี ที่เขาเรียกว่าอัดยายขนมยายอ่ะก็ได้มาจากเงินภาษีของพี่น้องประชาชนแต่ก็ยังดีที่มาเสียภาษีให้รัฐด้วย พอได้เงินเสียภาษีมารัฐบาลเอาไปทำอะไร หนึ่งเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำ หมายความว่าตั้งเป็นเงินเดือนข้าราชการลูกจ้างพนักงานชั่วคราวถาวร อะไรต่างๆนี่นะครับ พนักงาน ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราว พนักงานทั้งข้าราชการทั้งลูกจ้างทั้งหมดรวมความเบ็ดเสร็จเด็ดเด็ดขาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรียกว่างบประมาณรายจ่ายเป็นงบประจำ ต้องจัดไว้เลย สำนักงานตำรวจแห่งชาติข้าราชการตำรวจเป็นแสนงบประมาณปีเท่าไหร่จัดไว้เป็นงบผูกพัน งบประจำใช้ได้ตลอดกาล มีกี่กระทรวงยี่สิบเอ็ดกระทรวงต้องเอามาจ่ายคนเหล่านี้แต่ว่าคนเหล่านี้เสียภาษีไหมเขาก็เสียเหมือนกันเอาเงินภาษีที่ได้จากประชาชนซึ่งถือว่าเป็นเงินเดือนเอานั้นแหละมาบวกลบคูณหารเสร็จแล้วก็เสียภาษีให้รัฐเหมือนกัน รัฐเอาไปทำอะไรหนึ่งนี่แหละที่พูดให้ฟัง เป็นงบประจำ สองเป็นงบสงเคราะห์ สงเคราะห์เช่นเงินเดือนของผู้สูงวัยเงินค่าตอบแทนนู่นนี่นั่นว่าไป นั่นคืองบสงเคราะห์ สามเป็นงบพัฒนา เอามาทำอะไรพัฒนาถนนหนทาง พัฒนาคำว่าพัฒนารวมหมดเลยทั้งการก่อสร้างการทำถนนทำทาง ทำทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้สร้างอาคารสร้างโรงพยาบาล นู่นนี่นั่นนั่นคืองบพัฒนา เงินได้มาจากภาษีของประชาชนและภาษีของข้าราชการด้วย แต่ภาษีของราชการอย่างที่ผมว่าอัดใจขนมใหญ่ก็เป็นเงินภาษีของประชาชนพอเป็นเงินเดือนขึ้นมาก็เอามาหักเป็นเงินภาษี เหมือนเดิม ก็ยังดีฮะ ดีกว่าจะบอกเป็นข้าราชการแล้วไม่ต้องเสียภาษีเลยมันไม่มีไม่ใช่ แล้วยังไง จะยังไงกับพี่น้องประชาชนคนอย่างพวกเราเนี่ยพากันไปเลือกผู้แทนราษฎร พอเลือกผู้แทนราษฎรได้เสร็จเรียบร้อยผู้แทนราษฎรเขาไปเลือกนายกรัฐมนตรีพอเลือกนายกรัฐมนตรีได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนายกรัฐมนตรีไปแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาสามสิบห้าคนในยี่สิบเอ็ดกระทรวง มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายบริหารราชการแผ่นดินต่อไป ดูแลสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชนเรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข ตำรวจมีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ เมื่อวานพูดเรื่องตำรวจเห็นอกเห็นใจตำรวจ ก็เรียกร้องพี่น้องประชาชนเห็นใจข้าราชการตำรวจด้วย กลองสองหน้าคือตำรวจ เขาให้ไป ควบคุมฝูงชนไม่ไปก็ไม่ได้ไม่ไปขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมายคำสั่งผู้บังคับบัญชาฝ่ายปกครองคือรัฐบาลนั้นชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว ไม่มีหรอกที่จะไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เขาเป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกำมือเขาหมด เพราะนั้นตำรวจเป็นกองสองหน้า ทำก็โดนไม่ทำก็โดน ลองไม่ทำดูสิผบ.ตร.จะอยู่ได้ไหมโดนปลดนะเปลี่ยนตัว ข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไปอยู่ในสนาม อยู่ในม็อบ คอยควบคุมดูแลม็อบ มีปากมันมีตูดนะ ทำตามคำสั่งผู้บัญชาอย่างเดียวไม่ทำไม่ได้ไม่ทันขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาละเว้นไม่ปฏิบัติการตามหน้าที่กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบังคับอยู่ ท่านทั้งหลาย ที่พูดนี่เห็นใจนักรบสีขาว ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ด่านหน้า คนที่นั่งโกงกินงบประมาณของแผ่นดินในด้านโควิด ผมก็สาปแช่งไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่แม้ใครทำอย่างนั้นขอให้มีอันเป็นไปชิบหายไวป่วง แต่ถ้าพวกคุณไม่ได้ทำไม่ได้โกงไม่กินไม่ทุจริตไม่มีเงินทอนไม่มีคอมมิชชั่นไม่มีเปอร์เซ็นต์จากการสั่งซื้อโควิดไอยาปรับไอยาวัคซีนป้องกันโควิด หรือไม่มีการงาบไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันเกี่ยวเรื่องกับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโควิด ก็ขอให้พวกคุณเจริญรุ่งเรืองกันแล้วกัน ถ้าไม่มีการงาบไม่มีการโกงไม่มีการกินไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันขอให้พวกคุณโอ้ยถ้าเล่นการเมืองต่อขอได้คะแนนเยอะๆถ้าเป็นพรรคการเมืองขอได้เป็นสามร้อยสี่ร้อยคะแนนเอาไป ให้มันครบห้าร้อยไปเลยป่ะ แต่ถ้าคุณโกงคุณกินขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโอ้โดนบันดาลขอให้เป็นจริงหน่อยเถอะ ที่คนยากคนจนหรือที่คนที่มัน ทำงานเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมนี่จะเป็นจะตายอยู่ในแต่ละเดือนเดือนไม่ชนเดือนก็มีนี่ทำไมไม่ช่วยกันบ้างทำไมไม่ช่วยบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาไปเอามาเนี่ย ไม่กล้าพูดอยากจะเลิกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ เพราะว่าอะไรอ่ะคนทำชั่วมันได้ดีแต่คนทำดีมันกลับไม่ได้ดีอ่ะ กฎหมายหาความยุติธรรมได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ ก็ถามตอบพอตอบว่าได้ กฎหมายมีความยุติธรรมไหมมี ให้ความยุติธรรมไหมให้ นั่นคือกฎหมายของประเทศไทย จริงไหม ไม่รู้ พี่น้องประชาชนฟังก็จะรู้ว่าความยุติธรรมมีจริงไหม ถ้าความยุติธรรมไม่มีความสามัคคีมันไม่เกิดหรอกครับการปฏิรูปคุณจะไปปฏิรูปอะไรคุณก็ทำไม่ได้หรอกครับ วันนี้ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่า ทำอย่างไรเราจะก้าวเดินต่อไปได้ทำอย่างไรเราจะนำพาไปได้ ก็อยู่ที่ผู้บริหาร ก็อยู่ที่ผู้บริหาร ผู้บริหารก็คือรัฐบาลนะคือนายกรัฐมนตรีจะชื่ออะไรก็ช่าง คนเป็นนายกรัฐมนตรีคือหัวหน้ารัฐบาล มีคณะรัฐมนตรีรวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นทั้งหมดสามสิบห้าคนก็ช่วยกันสิ ปรึกษาหารือกันได้ประชุมครม.น่ะ หาวิธีการแก้ไขมันได้ดิ อย่ามือขยาวสาวได้สาวเอาอย่าปากว่าตาขยิบ กลายเป็นว่าสังคมในยุคนี้มันเป็นยังไงคนชั่วได้ดี คนที่เคยค้ายาเสพติดคนที่เคยจับติดคุกติดตารางเพราะยาเสพติดได้ดิบได้ดี คนโกงได้ดิบได้ดีคนทุจริตคอร์รัปชัน บางคนพอมีอำนาจบารมียิ่งใหญ่ในการโยกย้ายข้าราชการตำรวจกินกันทุกระดับเลย ตำรวจก็จะบ้าตายกันอยู่แล้วเป็นลูกไล่ของใคร ไม่พ้นบ่วงกรรมสักทีหนึ่ง จะแก้ไขแบบไหนมันก็แก้ไขไม่ได้ไม่ตก ผมรับราชการมาทั้งทหารทั้งตำรวจ พูดแบบรู้จริงอ่ะ ไม่ได้อวดเก่งอ่ะ แต่ก็เชื่อผมเถอะป๋าหน่อพูดไว้ไม่มีผิดหรอกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนพูดน่ะมันจะตาย โอ้ยตายก็ตายไปเถอะไม่เสียดายหรอกชีวิต ถึงไม่ตายเพราะพวกคุณจ้างคนมายิงหัวผมผมก็จะตายเพราะโควิดอยู่แล้วเวลานี้ จนป่านนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย นี่จองไปของโรงพยาบาลเอกชนนู่นกว่าจะได้ฉีดมกราคมกุมภายังไม่ประกาศรายชื่อเลยซ้ำ มันจะเป็นอะไรก็เป็นไป คนเราเกิดมาแค่ตายพูดได้แค่นี้ คนเราเกิดมาก็แค่ตาย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ใหญ่เด่นดังแค่ไหนก็ไม่รอด พระเอกพญาพหลพลพยุหเสนาเปลี่ยนแปลงการปกครองยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าก็ตาย นายกรัฐมนตรีคนแรกจนกระทั่งยันคนเกือบจะสุดท้ายก็ตาย ไม่เห็นจะมีใครรอด ปรีดีพนมยงค์นี่คนดีสีสังคมของอยุธยาคนดีสีสังคมของประเทศไทยจบด็อกเตอร์ด้านกฎหมายจากฝรั่งเศสเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นคนร่าง แผนเศรษฐกิจของชาติสุดท้ายตาย ยิ่งใหญ่ที่สุดในบางยุคบางสมัยก็เผ่าศรียานนท์ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยจะทำไม่ได้นี่สโลแกนประจำตัวสุดท้ายก็ตาย อีกคนหนึ่ง นักปฏิวัติจอมเผด็จการ เจ้าของสโลแกนคำพูดข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ตาย รัฐมนตรีฝีปากกล้าของอีสานทั้งสี่คนไม่ว่าใครต่อใครรวมไปถึงนายเตียงเสลขัน ก็ถูกให้พวกบ้าอำนาจทั้งหลาย วางแผนฆ่าตาย จอมพลป.พิบูลสงครามว่าแน่ แต่ก็ตาย จอมพลถนอมกิติขจร เป็นดองกับจอมพลประภาสจารุเสถียร ในยุคที่มีจอมพลสองคน เป็นดองกัน ลูกชายจอมพลถนอมแต่งงานกับลูกสาวจอมพลประภาส กลายเป็นทรราชของเมืองหลายสิบปี ร่างรัฐธรรมนูญไม่ยอมร่างให้มันแล้วเสร็จสักที เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชน วันมหาวิปโยคจึงเกิดขึ้นใน สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อันสุดท้ายก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่รอดจากความตาย คนเราทุกคนเกิดมาตายหมดแล้วครับไม่มีใครรอด เทิดเกียรติเดี๋ยวก็ตาย ไม่นานเชื่อผมดิ ถ้าอยากตายไวๆก็เดินจากนี้ลงไปไม่ต้องสวมแมสกลับไปถึงโรงพยาบาล แล้วก็เดินกลับมาแค่นี้ ไม่เกินสิบสี่วันเดี๋ยวก็ตาย นี่เป็นการฆ่าตัวตายที่นิ่มนวลที่สุด ผมพูดในเรื่องจริงของจริง พูดวันนี้มาแสดงความเห็นอกเห็นใจบรรดานักรบสีขาวแนวหน้าทั้งหลาย แต่ต้องจัดให้เขาทั้งหมดนะ พนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลก็ต้องได้พอสลอตัวนี้ ไม่ใช่เฉพาะหมอไม่ใช่เฉพาะพยาบาลไม่ใช่เฉพาะบุรุษพยาบาลไม่ใช่เฉพาะคนเข็นเป ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่เป็นเป็นข้าราชการประจำของโรงพยาบาลโรงหมอ พนักงานทำความสะอาดก็ต้องได้ เพราะถ้าไม่มีพนักงานทำความสะอาด แล้วโรงพยาบาลก็ยิ่งสกปรก ยิ่งสกปรกมากเท่าไหร่ โหไวรัสโควิด สิบเก้า มันก็ยิ่งชอบเท่านั้นนะ เพราะนั้นเมื่อคนอื่นได้ พนักงานทำความสะอาดก็ต้องได้ ตั้งงบประมาณไว้เลยจะเท่าไหร่ก็เท่าหลักกันนะ ทำเป็นงบผูกพันไว้รัฐบาลไหนมาก็จะมาตัดออกไม่ได้ ก็อยากให้เป็นเช่นนั้น วันนี้อนาคตของประเทศไทยอยู่ที่ใคร จะพูดไปแล้วมันก็อยู่ที่ฝ่ายปกครองอยู่ที่นายกรัฐมนตรีอยู่ที่คณะรัฐมนตรีทั้งสามสิบห้าคน อยู่ในกำมือของคนสามสิบห้าคนนี้ และคนสามสิบห้าคนนี้มาจากไหน ก็มาจากพี่น้องประชาชนไปเลือกผู้แทนมาผู้แทนไปเลือกนายก นายกไปแต่งตั้งรัฐมนตรีสามสิบห้าคนมันก็ไปจากเราทั้งนั้นน่ะ แต่นึกถึงบุญคุณเราบ้างไหม นึกถึงความสงบสุขของปวงประชาราษฎร์อย่างพวกเราบ้างไหม วันนี้มือขยาวสาวได้สาวเอาเสวยสุข พี่น้อง ครึ่งหลังผมพูดภาษาลาว เจาะเกราะอาเซียน กับ คุณเอ๋เทิดเกียรติ ทรงบรรพต จะพูดเรื่อง ของประเทศจีน มิตรสหายเพื่อนตายของสังคมนิยม มิตรสหายเพื่อนตายของกลุ่มอาเซียนสิบประเทศอาเซียน ที่แท้จริงตัวจริงเสียงจริงเป็นอย่างไรติดตามจะพูดให้ฟัง ตอนนี้ผมพยายามที่จะพูดจะทำให้มันได้ถึงเก้าโมงสิบนาทีตอนนี้เก้าโมงเจ็ดนาทีแล้วเหลือเวลาอีกสามนาทีไว้เปิดเพลงกันแล้วกัน พี่น้องทั้งหลาย ห่วงใยประเทศชาติ ห่วงใยสังคม ห่วงใยประชาชนและห่วงใยตัวเองพร้อมครอบครัว ด้วยรักและห่วงใยครอบครัวย่อด้วยรักและห่วงใยสังคมกับผมเทิดเกียรติ สุวรรณพจน์ลาไปก่อนครับพี่น้อง พักประมาณยี่สิบนาทีแล้วเจอกันใหม่กับเจาะเกราะอาเซียนครับสวัสดีครับบ๊ายบายสบายดีเจ้า
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์รา ชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี